เดี๋ยวพี่อัยจะกดเข้าออเดอร์ตรงนี้สักหนึ่งแท่งนะครับ ถ้ากราฟดีดขึ้นมาพี่อัยกดเข้าออเดอร์ sell เลยนะครับ ถ้ากราฟดีดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าไม่ดีดไม่กดครับ แท่งต่อไปนะฮะเป็นแท่ง The Final นะครับ กราฟวิ่งเป็น sideway นะครับน้องสังเกตนะฮะ วิ่งเป็น sideway แท่งต่อจากนี้นะครับเป็น The Final นะฮะ ดูนะครับจะดีดขึ้นไปได้ขนาดไหน แต่มีโอกาสที่จะไม่มีโอกาสที่จะลงต่อสูงมากๆนะครับ ขอยกขึ้นไปครับ ขอยกขึ้นไปนะฮะ มาครับ ยกขึ้นไป โอเค กดเร็วไปนิดนึง อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร มันเป็นจุดตัดของ S3 S5 นะครับ Stoc ตัดบริเวณแนวต้าน S3 S5 ตัดบริเวณแนว กรอบนะครับ กรอบ sideway ที่มันวิ่งอยู่ มันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะลงอยู่ แต่จริงๆแล้วอยากได้ที่เส้นสีฟ้านะครับ The Final ครับ ออเดอร์นี้ แหม่หวาดเสียว แหม่หวาดเสียว ถ้าได้ที่เส้นฟ้านี่ไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ win แน่ๆนะครับ องค์ประกอบครบหมดทุกอย่างนะครับ ลากันที่1ออเดอร์ครับน้องครับ สวัสดีครับ The Final Stick นะครับ สวัสดีครับผม